สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับคุณครูนะคะ ครูทิพย์ค่ะ
ครูสมาลีค่ะ
คุณครูประทีปค่ะ
ครูจิ๋มค่ะ
ครูพิมพ์ค่ะ
ครูจิ๋มค่ะ
ครูแอนค่ะ
ครูจ้าค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มาออกกำลังกายกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าว ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้ง เด้ง เด้ง สมองจะแล่นปรี๊ด ท่าแรก ท่าโบกแท็กซี่ เอา ยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็โบก โบก โบก สะบัดแขน โบก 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 ซ้าย โบก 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 ขวา โบก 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 ลา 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 ท่าต่อไป ท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิด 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 เอวต้องบิด บิด บิด ซ้าย บิด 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 ขวา บิด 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 ลา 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 ต่อไป ท่าปั่นเสือหมอบ ก้มตัวลง เตรียมปั่น ยกขาสูงๆ ปั่น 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 สองขาปั่น ปั่น ปั่น ซ้าย ปั่น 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 ขวา ปั่น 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 ลา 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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก T26
ต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน ชื่อว่าเกมมอญซ่อนผ้านะคะ อุปกรณ์ในการเล่น มีผ้าเช็ดหน้านะคะ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆนั่งเป็นวงกลม แล้วขออาสาสมัครในการเล่นหนึ่งคน มาเป็นมอญพร้อมกับถือผ้าเช็ดหน้าไว้ ส่วนเด็กที่นั่งเป็นวงกลมนะคะ ช่วยกันร้องเพลงมอญซ่อนผ้าพร้อมกันนะคะ เราไปเล่นกันเลยค่ะ
ระวังไว้ให้ดี ผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังไว้ให้ดี ผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังไว้ให้ดี ผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การละเล่นมอญซ่อนผ้า สนุกกันไหมคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องป้าน้าอาหรือเพื่อนๆ มาเล่นด้วยกันนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปการละเล่นให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูคลิปของเด็กๆ อยู่นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย